ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ป้านุชก็ตั้งโต๊ะแล้วเนาะนี่อันนี้ของป้านุชนะคะ ผัดเสร็จแล้วป้านุชก็เทใส่เลยเนาะทุกคน อืมผัดข้าวเอ้ยผัดกะเพราหมูราดข้าวเลยนะทุกคนกินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะคะทุกคนจ๋า เพื่อนๆจ๋าตามมาจ้ามาทานอาหารด้วยกันนะคะทุกคน ตามมาจ้าตามมาจ้าอาหารยั่วๆเช่นเดิมนะคะทุกคนค่ะ ยั่วเช่นเดิมเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่าเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บมีสลัดด้วยทุกคนนี่ดูสลัด มีอะไรบ้างนี่คือก่อนจะทานอาหารป้านุชก็ต้องทานสลัดก่อนนะทุกคนจ๋า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ